สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับสุริยาพาบรรทุกเช่นเดิมครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะรถ จอดเรียงรายกันนะครับ จอดสวยๆเลย เราจะไปแนะนำคร่าวๆนะ ว่าคันไหนบ้าง เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปจอดด้วยนะ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
นี่แถวสองนะครับ แป๊บนึงพี่
แบตพ่วงก้อนเดียวก็ได้ผมบอกเขาเนี่ย เราพ่วงแบตก้อนเดียวก็ติดแล้วไม่ต้องใช้แบตสองก้อนหรือไม่ต้องใช้รถมามาพ่วง
อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ทีละคัน ตัวนี้สามยี่แปลงหน้าสามสี่สี่นะครับ ตัวนี้สามสี่สี่แท้ อ่าเอาใหม่ฮีโน่สามยี่นะครับ แปลงหน้าเป็นสามสี่สี่อันนี้สามสี่สี่แท้ฮีโน่นะครับตัวนี้สันยูดี ยูดีทรัสนะครับ อ่าสามสามศูนย์นะครับ ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ ตัวนี้อ่า จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับ อีซู ตัวนี้วิกเตอร์ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ อ่า จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับสุริยาพาบรรทุกตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ตัวนี้เป็นแมคโครก็มาในเครือข่ายเดียวกันนะแมคโครตัวนี้ แมคโคร พี ซี สองร้อยอะไรเขาเนี่ย ตัวนี้เป็น อีซูเดก้าสามสองศูนย์นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น อ่าฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อย อ่ามีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่แท้นะ ตัวนี้ซีรีส์แท้นะครับ แค่รถอาจจะไม่ค่อยได้ล้าง ตัวนี้ซีรีส์ ห้าร้อยแท้เป็นตัวแรกนะครับ เป็นกระจังกระจังเทาเนี่ยจะเป็นซีรีส์ตัวแรกนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอ่าซีรีส์ห้าร้อยเหมือนกันนะครับฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อย แล้วก็ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ จี เอ็กซ์ แซด ก็คือโค้ดที่เขาเรียกเป็นหัวลากนะครับ ส่วนเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด เนี่ยก็จะเป็นอ่าโค้ดของ อีซู ที่เป็น อ่ารถสิบล้อหรือแม่ลูกอะไรประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็น ฮีโน่ ซีรีส์ อ่า ห้าร้อยเหมือนกันครับ ตัวที่สองกระจังขาวนี่ตัวที่สองแล้วนะ แล้วก็ คันสุดท้ายเมื่อเช้าพ่วงแบตพ่วงแบต เป็นฮีโน่ตัวนี้ อ่าให้เพื่อนๆลองถ่ายนะ เดี๋ยวผมจะ ไม่บอกนะครับว่าตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองทายอ่าคอมเมนต์มาสักหน่อย เล่นเกมมันสนุกสนานไม่มีรางวัลนะครับ คอมเมนต์ดู ตัวนี้เป็นซีรีส์ตัวไหนนะครับ เป็นรุ่นไหนยังไงนะครับ เป็นเครื่องเท่าไหร่ให้ผมถ่ายรอบๆให้ดู ให้เพื่อนๆถ่ายมาลงที่คอมเมนต์นะ เรียบร้อย เรียบร้อยไม่มี นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับ ใครสงสัยว่าเราจอดเรียงเรียงทำไมหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยว รอชมคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับว่า มันคืออะไรนะ เราจะทำอะไรกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วเด้อสวัสดีครับ นี่นะครับมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไล่ทีละคันให้ดู
ไปแล้ว
เออ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวนะครับ
มาดูมาดูมาดูพวกแบตเริ่ม แบตเลยไม่ต้องใช้
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย